Choosing Jurassic World.
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lego Jurassic World นะครับผม
Look at this.
ซึ่งวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดนะผม
Dinosaurs.
น่าจะมีหลาย EP อยู่นะฮะ
And so much more convenient.
เดี๋ยวเรามาเลือกภาคกันหน่อยว่าเราจะเล่นภาคอะไรนะครับผมให้ทุกคนโหวตกันนะผม ว่าอยากให้ผมเล่นภาคอะไรนะผม Jurassic World นะผม หรือจะเล่น Jurassic Park ภาค 3 นะผม หรือจะไอ Jurassic World Jurassic Park ผสมกันนะฮะอันนี้
No dreaded dentist trips.
หรือจะนี่ Jurassic Park
Sirs, madam,
นะผม
welcome to Jurassic Park.
โหวตมานะผมว่าอยากให้ผมเล่นโหมดอะไรนะฮะผม
Excellent safety
จะทำคลิปมาเร็วๆนี้นะครับผม
Rats.
ขอบคุณครับ
First customers.